สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปเรื่องเล่าเขาและคุณนะคะ ซึ่งใน EP นี้นะหลายๆคนก็ยังไม่รู้เนาะว่า เรื่องเล่าเขาและคุณนะคะจะมาเล่าเรื่องราวของใครนะคะหลายๆคนอาจจะถูกดึงดูดมาจากเลข EP คลิปก็ดีหรือว่าหัวข้อคลิปก็ดีนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันว่าวันนี้ไพ่จะสื่อสารไว้ในลักษณะไหนนะคะซึ่งเราจะมีไพ่อยู่2สำรับด้วยกันนะคะสำรับสีดำและสำรับสีชมพูนะคะ เราจะแบ่งหน้าไพ่นะคะ เราจะสับไพ่ออกมา8ใบเนาะแล้วก็จะมาเล่าเรื่องราวความเป็นคุณและความเป็นเขานะคะ เปรียบเทียบความรู้สึกกันเลยว่าตอนนี้คิดอะไรอยู่นะคะซึ่งใดๆแล้วนะคะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นคลิป random นะคะที่คุณเข้ามาก็อาจจะถูกดึงดูดด้วยอะไรใด ๆ ก็ดีเนาะหรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่า collective ก็เอาที่เราสะดวก แต่สุดท้ายแล้วคุณก็มาดึงดูดพลังงานด้านดีและมารับฟังในส่วนนี้ไป เพื่อเป็น guideline เบาๆ เพื่อที่จะได้รู้ใจตัวเองและรู้ใจเขาเนาะไปเดี๋ยวเราจะขออนุญาตสับไพ่แล้วก็แบ่งไพ่กันเลยนะคะ และระหว่างการรับชมรับฟังนะคะ ใครที่ยังไม่เคยกด Subscribe โบฝากกด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยกดติดตามนะคะ สามารถกดติดตามโบได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะคะ Facebook Fanpage หรือว่าในช่อง YouTube นะคะ ก็สามารถติดตามกันได้หมดทุกช่องทางเลยนะ ก็ TikTok เนี่ยจะมีช่องหลักนะคะ ช่องหลักแล้วก็ช่องสำรองเนาะ ช่องสำรองอาจจะไร้สาระนิดนึง <laughs> ช่องหลักก็จะเป็นเรื่องเป็นราวนิดนึงเนาะ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ3โอเค8อ่ะฝั่งเขา8ใบนะคะ ฝั่งคุณ8ใบและใดๆแล้วนะ อย่าลืมคอมเมนต์หัวใจ2ดวงนะคะ เพื่อเป็นการตอบรับนะคะ ดึงดูดพลังงานด้านดีใต้คลิปนี้เนาะ อ่ะขอดูฝั่งคุณหน่อยนะคะ วันนี้เล็บไม่สวยนะทุกคน ยังไม่ได้ทำเล็บเลยอ่ะ คือเล็บโบอ่ะ พอดีว่ามันมีปัญหาแบบเล็บบางมากช่วงนี้ก็เลยต้องพักเล็บ 2 4 5 6 7 และ 8 นะ ก็เลยต้องพักเล็บบ้านเขาทำร้านสปาร้านทำเล็บ แต่ว่า ทำของตัวเองไม่ได้เพราะว่าตอนนี้รู้สภาพแล้วว่ามันไม่ไหว <laughs> มันไม่ไหวมันแย่มากนะอ่ะมาดูกันดีกว่าเนาะนอกเรื่องอีกแล้วนะคะ มาดูกันดีกว่านอกเรื่องปะอ่ะขอเช็คพลังงานฝั่งเขาหน่อยนะคะว่าเขาคือใครเขาที่คุณมาเช็คพลังงานในส่วนนี้ คนคนนี้เขาคือใคร คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีกรกฎได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีกรกฎขอเนี้ยขยับกล้องนิดนึง อาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีกรกฎได้นะคะ แล้วก็มี energy และพลังงานที่ค่อนข้างที่จะมากมายในตัวเขาเป็นคนที่มีพลังเยอะค่ะ เก่งทำงานเก่งเก่งหลายเรื่องเก่งหลายด้าน ร้องเพลงเป็นเล่นกีตาร์เล่นดนตรีได้นะคะ entertain คนเก่ง อาจจะเป็นคนที่พูดเก่งคุยเก่ง แนะนำแนะแนวทำได้ทุกอย่างเป็นทั้งสายช่างสายบันเทิงคือแบบคือเก่งรอบด้านนะคะนะน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแต่โบเห็นในลักษณะที่ว่ามีความเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณได้นะ ในที่น้อยในที่เนี้ยเขาอาจจะเป็นคนหน้าเด็กดูแลตัวเองดีผิวพรรณดีอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งอาจจะมีอายุมากกว่าคุณแต่ว่าผิวพรรณเขาดีกว่าคุณน่ะเขาดูแบบ ดูดีกว่าคุณอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ใดๆแล้วนะลองเปรียบเทียบกันในลักษณะแบบผิวพรรณหรือว่าบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยเขาแต่งตัวดูแบบ ดูดีดูแบบดูสมกับวัยดูไม่แก่เกินวัยอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็สิ่งที่เห็นผ่านหน้าไพ่นอกเหนือจากลัคนาราศีในส่วนนี้ตัวเลขในชีวิตของเขานะคะหลายๆจุดติดเลข8นะระหว่างนี้ในการเปิดไพ่นะคะมันจะมีลัคนาราศีขึ้นมาเรื่อยๆและความเป็นตัวตนของเขาขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นฟังตั้งแต่ต้นจนจบจะดีมากๆเลยนะคะป่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ฝั่งคุณนะคะฝั่งคุณคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูได้ตัวเลขในชีวิตของคุณค่ะอาจจะติดเลข6เยอะๆได้เช่นเดียวกันนะคะในส่วนนี้บางผู้บางคนโบเห็นในลักษณะของ คนที่คิดกำลังจะทำอะไรบางอย่างเช่นกำลังจะเดินทางไปไหนสักที่นึงแหละแล้วมีแผนในการเดินทางสำเร็จเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเร็วๆเนี้ยช่วงเวลา6วันภายใน6วันภายใน6สัปดาห์อะไรประมาณเนี้ยหรือภายในเดือน6เนี่ยคือเร็วๆเนี้ยมันมีการเดินทางกับคุณมีแผนที่จะเดินทาง นะคะแล้วก็ช่วงระยะนี้คุณมีความรู้สึกว่าเรื่องงานน่ะมันเริ่มเบาแล้วมันเริ่มสบายตัวและหลายๆเรื่องมันเริ่มเบาแล้วจากที่เคยหนักหน่วงมาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าคุณประสบความสำเร็จในชีวิตในระดับหนึ่งแล้วในช่วงระยะนี้นะแต่ที่แน่ๆเหมือนมันจะมีแผนในการเดินทางไปไหนสักที่หนึ่งเนี่ยแหละคุณนะหมายถึงคุณนะภายใน6วัน6สัปดาห์นี้นะคะนะระหว่างนี้จะมีพลังงานเปิดขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นฟังไปเรื่อยๆนะฝั่งเขาค่ะขอพลังงานเพิ่มเติมคนคนนี้อาจจะมีความเป็นธาตุไฟด้วยเช่นเดียวกันนะคะเมษสิงห์ธนูหรือคุณอาจจะเกิดในธาตุเดียวกันถ้าเขามีดินคุณก็มีดินถ้าเขามีน้ำคุณก็มีน้ำถ้าเขามีลมคุณก็มีลมถ้าเขามีไฟคุณก็มีไฟนะคะนะตัวเลขในชีวิตของเขาก็อาจจะมีติดเลข7เพิ่มเติมด้วยนะคะคนคนนี้เป็นคนที่ เท่าที่โบเห็นตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาเพิ่มเติมนะ ตอนนี้เขากำลัง เขาคิดอยากจะทำอะไรบางอย่างกับคุณนะโบรู้สึกได้ว่าคุณอาจจะแบบ ไม่ได้โฟกัสที่เขาเลยไม่ได้สนใจเขาเลยเหมือนเขาแบบพยายามแบบ อยากจะทำอะไรบางอย่างเช่นเรียกร้องความสนใจ <laughs> นะทำอะไรที่แบบว่าให้คุณหันกลับมาสนใจเขาเช่นเขาอาจจะแบบว่ามีการแบบ ทำส่งสัญญาณอะไรบางอย่างว่าเขาแบบ ตอนนี้กำลังมีปัญหานะประสบปัญหานะอยากได้รับความช่วยเหลืออยากให้คุณแบบหันกลับมามองกลับมา support เขาเหมือนเดิมกลับมาสนใจเขาเหมือนเดิมเขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเองช่วงระยะนี้คุณอะทำไมคุณไม่สนใจเขาเลยทำไมคุณแบบ คุณดูแบบ เหมือนคุณ ไม่โอเคกับเขา เหมือนเมื่อก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยมันมีความคิดในลักษณะนี้ในหัวเขานะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ ทำงานเก่งค่ะทำงานหลายเรื่องทำงานหลายอย่างทำงานเก่งบ้างานนะหักโหมได้เช่นเดียวกันเนาะทีนี้ขอดูฝั่งคุณเพิ่มเติมค่ะ คือทั้งคู่มีพลังงานความเป็นธาตุไฟหนักมากนะหรือคุณกับเขาอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งเกิดวันเสาร์อาทิตย์ได้นะ แน่นอนค่ะไม่แปลกว่าทำไมเขารู้สึกว่าคุณไม่สนใจเพราะคุณไปโฟกัสสิ่งที่คุณต้องการอยู่ นะบางผู้บางคนอาจจะแบบไปเที่ยวอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปใช้ชีวิตอยากจะไปทำสวยทำหล่อช่วงนี้คุณดูดีเพราะว่าคุณดูดีกว่าเดิมคุณลองสังเกตตัวเองดูว่าช่วงเนี้ยเฮ้ยรู้สึกว่าหยิบจับอะไรก็แบบเป็นเงินเป็นทองนะช่วงเนี้ยรู้สึกว่าเอ้ยอยากไปทำสวยทำหล่ออยู่ๆก็มีเวลาได้ทำแล้วก็ได้ไปทำจริงๆบางผู้บางคนแบบไปฉีดนั่นไปเติมนี่ไปแต่งตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยจนตัวเองดูชายขึ้นมา มีคนสนใจ นะคะมีคนสนใจคุณเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะเหมือนชีวิตช่วงนี้คุณมีการเริ่มต้นใหม่กับอะไรบางอย่างนะคะหรืออาจจะเพิ่งได้โบนัสนะได้โบนัสได้เงินนะคะไปเปย์ตัวเองหรืออะไรใดๆก็ตามช่วงนี้ทุกอย่างในชีวิตคุณมันดู balance ไปหมดเลย นะมันดู balance มันดูแบบ มันลงตัวมันมีอะไรหลายๆเรื่องที่มันลงตัวจนบางครั้งบางทีเขาเองก็รู้สึกเอ๊ะเหมือนกันว่าเอ๊ะคุณมีอะไรหรือเปล่าทำไมคุณดูไม่สนใจเขาเลยนะบางผู้บางคนโบเห็นคุณเลี้ยงน้องหมาน้องแมวด้วยนะเพราะว่ามีน้องแมวเนาะ คุณไม่ take action อะไรโบรู้สึกได้ว่ากับความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณอาจจะเลือกที่ ไม่ขยับไม่ take action อะไรใดๆดูเชิงได้เล่นเกมได้ นะไม่รู้ว่าคุณอยู่ในรูปแบบไหนนะแต่เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เขาเพิ่มเติมขอดูความรู้สึกของเขาทำไมถึงเป็นเจ็ดไม้เท้า ความรู้สึกของเขาเนาะของเขาเป็น The Sun ของคุณล่ะ คุณมีกำแพงให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เรียบร้อยแล้วเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องเริ่มต้นใหม่อีกแล้วนะ ต้องไปเริ่มต้นจีบคุณใหม่อีกรอบแล้วนะ ต้องดึงดูดคุณใหม่อีกรอบแล้วนะเพราะเหมือนกับว่าตัวคุณเองอะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาเข้าไม่ถึง คนคนนี้อย่างที่โบบอกอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือมี energy ความเป็นเด็ก นะคะ หรือช่วงระยะนี้ตัวเขาเองอาจจะมีความรู้สึกว่า เหมือนมันมีปัญหาและอุปสรรคในความสัมพันธ์ เป็นเรื่องใหม่ๆเช่นคุณอาจจะไปเจอคนใหม่ เขาก็เลยต้องเริ่มกลับมาให้ความสำคัญกับคุณใหม่อีกครั้งหนึ่ง หรือตอนนี้ชีวิตเขาอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคบางอย่างที่ กีดขวางนะคะ การ ทำอะไรบางอย่างในชีวิต เหมือนเขาว่าอยากจะมีชีวิตที่อิสระ อยากจะแบบว่าใช้ชีวิต แบบเด็กๆอะแต่ตอนนี้เขาเหมือนเขา ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครหลายๆคนเห็นว่าเขาโตแล้วนะเขามีความรับผิดชอบเยอะแล้วนะเขารับผิดชอบได้เขาทำอะไรหลายๆเรื่องหลายๆอย่างได้แล้วเขาทำได้ดีเหมือนชีวิตเขากำลังจะมีการแบบเริ่มต้นใหม่ในลักษณะของหน้าที่การงานก็ได้นะคะเป็นได้ทั้งสองกรณีนะแต่ใดๆแล้วโบคิดว่ามันน่าจะมาควบคู่กันนั่นแหละนะมันถึงรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเขาถึงมองว่ามันมีอุปสรรคบางอย่างเพราะว่าเขาอาจจะต้องเลือกหรืออาจจะทำอะไร ในเวลาเดียวกันถึง2อย่างนะคะเรื่องงานด้วยเรื่องความสัมพันธ์ด้วยอะไรประมาณนี้นะ อ่ะทีนี้ไหนขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะพลังงานความรู้สึกของเขาเพิ่มเติมนะคะ บางผู้บางคนโบเห็นคุณเกิดในราศีกันได้ของเขานะคะของเขาก็มีความเป็นมิถุนตุลกุมได้เช่นเดียวกันนะคะ คนคนนี้อันดับแรกเลยโบรู้สึกได้ว่าคนคนนี้มีการถูกควบคุม control จากสตรีคนหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้อาจจะเป็น จะคนของเขาด้วยหรือเปล่า <laughs> ก็ได้นะคะก็คือมันมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในลักษณะของคนธาตุลม หรือตัวเขาเองอาจจะมีในลักษณะของพลังงานของความเป็น คนที่พูดจาอะไรแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า พอพูดไปแล้วคุณต้องนิ่งเงียบความรู้สึกของเขาในตอนนี้เขาอยาก จะพูดเขาอยากจะบอกเขาอยากจะสื่อสารกับคุณมากๆเลยแต่ดูเหมือนคุณนิ่ง <laughs> คุณรับรู้แต่ว่าคุณนิ่งคุณรับรู้และสัมผัสได้โดยที่บางครั้งบางทีเขายังไม่ต้องพูดด้วยซ้ำแต่ว่าคุณเลือกที่จะ นิ่ง คุณไม่ action อะไรเลยอ่ะโบเห็นในลักษณะของคุณแทบจะไม่ action อะไรเลยคุณอยู่นิ่งๆคุณแบบ คุณน่าจะเป็นคนที่อารมณ์ ไม่ใช่คนอารมณ์คุกรุ่นนะน่าจะเป็นคนที่สุขุมเยือกเย็นพอสมควรนะคะต่อให้เป็นคนใจร้อนแค่ไหน นะแต่คุณก็ จะนิ่ง ถ้ากับเขาอะนะ น่าจะเป็นแค่เฉพาะช่วงนี้หรือเปล่าน่าจะเป็นเมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่พูดมาเยอะแล้วสื่อสารมาเยอะแล้วจนคุณมีกำแพงให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไปแล้วมีกำแพงให้กับเขาไปแล้วนะเขาน่าจะเป็นฝ่ายที่แบบเคยนิ่งใส่คุณก่อนแล้วตอนนี้เขาพยายามหางัดวิธีทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้คุยได้สื่อสารได้อธิบายเขาอยากจะอธิบายอะไรบางอย่างกับคุณน่ะแต่เหมือนกับว่าตัวของเขาเองอะ รู้สึกได้ว่าคุณก็ได้แค่ปิดลับคุณก็ได้แค่รับรู้แต่ว่าคุณจะไม่ action อะไร นะคะแต่ก็อย่างที่บอกว่าเหมือนจะมีผู้หญิงคนนึงอาจจะหมายถึงว่าเขาถูกครอบงำด้วยผู้หญิงคนนึงที่ ที่เป็นคนที่พูดจาแบบ ตรงไปตรงมา ดุ fierce ฟาดอะไรแบบเนี้ย เพื่อที่จะไม่ให้คุยกับคุณแบบนี้ก็ได้นะแบบนี้ก็ได้นะเป็นได้สองกรณีนะเพราะว่าดูเหมือนกับว่าตัวของเขาเองก็มีความแบบถูกควบคุม control เพราะมีความรู้สึกว่าไพ่ The Sun อันเนี้ยมันก็คือเด็กคนเนี้ยมันก็คือเด็กคนนี้เหมือนแบบถูกควบคุม control ด้วยคนคนนี้ด้วยเช่นเดียวกัน นะคะอาจจะเป็นได้ทั้งสองกรณีนะที่ถูกแบบไม่ให้คุยกันไม่ให้สื่อสารกันในช่วงนี้ก็ได้นะคะถูกบังคับไม่ให้คุณอะสื่อสารกับคนคนนี้คุณก็เลยอยู่ในสภาวะที่นิ่งเงียบ นะคะคุณอะส่องเขาหนักมากเลยนะคุณแอบดู action เขาหนักมากแต่คุณก็ไม่ action อะไรคุณก็อยู่ในที่ของคุณ นะคะทีนี้ขออยากรู้ว่าตอนนี้คุณกำลังคุยกันอยู่ไหมคุณยังคุยกันอยู่ไหมหรือว่าไม่ได้คุยกันแล้วขอดูฝั่งเขาค่ะ คุณยังคุยกันอยู่นี่ ยังมีการติดต่อกันอยู่ยังแบบยังไปด้วยกันอยู่ยังไปด้วยกันเรื่อยๆอยู่ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยังมีการแบบยังมีการสนทนายังมีการอยู่ในชีวิตของกันและกันอยู่ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าทั้งคุณและเขาอะค่ะจะมีการคุยกันสื่อสารเชิงที่ว่าเป็นเรื่องราวที่จริงจังกันด้วยนะ ซึ่งในความจริงจังในที่นี้โบก็มีความรู้สึกในลักษณะที่ว่าเขาอาจจะกำลังพูดความจริงอะไรบางอย่างอยากจะพูดอยากจะสื่อสารอยากจะ บอกความจริงอะไรบางอย่างกับคุณแต่ดูเหมือนกับว่าตอนนี้คุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะรับความจริงในส่วนนี้ ยังไม่พร้อมที่จะรับความจริงในส่วนนี้แต่โบก็ไม่รู้ว่าอะไรนะอาจจะหมายความว่าคุณรู้อยู่แล้วคุณรู้อยู่แล้วแต่แค่คุณยังไม่อยากได้ยินจากปากเขาก็ได้นะคะไหนเขาอยากพูดอะไร ว่าแล้วเชียว เขาอยากอ๋อ เขาคงจะอยากสื่อสารกับคุณค่ะว่า ตอนนี้ เขาต้อง ทำงานในความสัมพันธ์แบบ จับปลาสองมือ ต้อง balance นะคะสองสิ่งสองอย่างสองคน ไว้ในเวลาเดียวกันเขาอยากพูดนะเขาอยากพูดเขาคงอยากจะบอกคุณว่าเขาอยากให้คุณเข้าใจในส่วนนี้ เพราะไพ่เขามันเป็นไพ่ของการแบบ การ หยิบจับอะไรสองสิ่งสองอย่างในเวลาเดียวกันเนาะไพ่สองเหรียญเขากำลัง balance มันอยู่ ซึ่งตัวคุณเองโบรู้สึกได้ว่าคุณแบบ energy คุณแบบฉันไม่สน I don't care ฉันไม่สนแล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย จะแบบว่าจะลำบากอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ฉันเลือกแล้วฉันเลือกแบบมาโฟกัสที่ตัวเอง เหมือนคุณจะนิ่งอ่ะคุณจะไม่ทำอะไรใดๆทั้งนั้นเหมือนเขาเองก็อาจจะแบบว่าเอ้ยขอร้องล่ะเข้าใจหน่อยว่าตอนนี้แบบ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มีปัญหาตรงนั้นมีปัญหาตรงนี้แบบนั้นแบบนี้นั่นแหละคือสิ่งที่เขาอยากจะอธิบายสิ่งที่เขาอยากจะพูดสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารอาจจะหมายความว่าตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะ action อะไรกับคุณมากไม่ได้เช่นมาหาไม่ได้มาเจอไม่ได้ มากินข้าวด้วยกันไม่ได้มาใช้เวลาอยู่ด้วยกันไม่ได้คุณก็เลยโอเคไม่เป็นไรฉันก็ใช้ชีวิตของฉันไปแต่ว่าขอไม่รับรู้เรื่องของเธอนะจะเป็นยังไงก็ช่างขอไม่รับรู้เรื่องของเธอนะ คือมันเป็นพลังงานของคนที่คุณเองอ่ะคงใช้ชีวิตได้ดีแหละแต่ตัวเขาเองอีกกรณีนึงนะถ้าเกิดว่าเขายังไม่มีคนของเขาเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินอยู่และเขากำลังคิดอยู่ว่า จะปรึกษากับคุณยังไงจะคุยกับคุณยังไง จะบอกกับคุณยังไงว่าเขาเครียดเรื่องนี้เขาคิดเยอะเรื่องนี้อะไรประมาณนี้ซึ่งเขาอาจจะไม่กล้าบอกไม่กล้าพูดคุณก็เลย คุณเองก็ลึกๆแล้วก็ไม่ได้ต้องการที่จะไปช่วยเหลือใครเรื่องนี้อยู่แล้วหรือไม่ได้จะเป็นที่ปรึกษาให้ใครเรื่องนี้อยู่แล้วคุณเองก็น่าจะรู้แหละว่าสิ่งที่เขาจะพูดสิ่งที่เขาจะบอกคืออะไรคุณก็เลยเลือกที่จะแบบไม่ได้สนใจ บอกว่าหลายๆเรื่องในชีวิตของเขาอ่ะคุณรู้นะแต่ว่าคุณไม่ได้สนใจคุณปล่อยผ่านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของการเงินหรืออะไรใดๆก็ตาม นะทีนี้ขอดูไพ่เพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ทั้งคู่รู้สึกต่อกันเชิง มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งทางใจบ้างไหมอยากรู้เพราะว่า ทำไมไพ่ของคุณมันดูแบบเชิดเชิดเลิศเลิศยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่เขาเหมือนแบบว่าเหมือนทรงแบบอ้อนวอน ทรงวอวอนทรงอ้อนวอนทรงแบบอยากให้คุณเข้าใจอยากให้รับรู้อยากให้รับรู้ถึงปัญหาของเขาแต่คุณเลือกที่จะไม่อยากรู้ปัญหาของเขา เพราะอะไรอ่ะ ทั้งคู่ยังมีใจให้กันอยู่ไหมยังมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกันไหม ของเขาขึ้นไพ่คิง โอ้ยดูดิ <laughs> เอาจริงๆนะ บอกว่าคุณทั้งคู่เป็นมวยถูกคู่ เป็นมวยถูกคู่เป็นคนที่รู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วอะ ไม่ว่าจะเคสไหนก็เถอะคุณกับเขารู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วรู้อยู่แล้วว่าต้องมาเจอกันในลักษณะไหน บางผู้บางคนเขา energy ของความเป็นพฤษภและเมษหนักมากฝั่งคุณน่ะเป็น energy ของกันหนักมากกันพฤษภมังกรเช่นเดียวกันเนี่ยกันนี่ก็ไพ่กันนี่ก็ไพ่กันนี่ก็ไพ่กันเนี่ยคุณมีความเป็นราศีกันหนักมากเช่นเดียวกันหรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่คนราศีกันนะความเป็นตัวตนของคุณก็คือเป็นมนุษย์แม่เป็นแบบคนที่แบบว่าใจดีอบอ้อมอารีนะ ให้อภัย ทุกเรื่องเสมอเป็นคนที่ โลกสวยนะลึกๆแล้วก็รู้ทุกเรื่องรู้ทุกเรื่องแต่ก็ไม่ได้เก็บมาพูดทุกเรื่องแต่ใช้คำว่าเก็บนะ เก็บนะแต่ไม่ได้มาพูดทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่รู้แต่ไม่อวดรู้ เป็นคนที่รู้แต่ไม่อวดรู้และเป็นคนที่ติด perfect ซึ่งโบรู้แหละลึกๆแล้วอ่ะคุณรู้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่เหมาะกับคุณมากและเป็นคนที่เหมือนคุณมากเหมือนทุกอย่างคือไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ คุณกับเขาในความสัมพันธ์ในครั้งนี้โบว่าคุณทั้งคู่มีความมั่นคงให้กัน ต่างคนต่างมีความมั่นคงให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ยังไม่มีใครหายไปจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ต่อให้เขาเงียบไปหรือคุณเงียบไป ต้องมีอะไรบางอย่างที่สะกิดใจและทำให้คุณได้กลับมาคุยใหม่ อยู่แบบนี้ ต่างคนต่างเก่งค่ะ ต่างคนต่างมีหน้าที่การงานที่ดี ต่างคนต่างมีสังคมของใครของมันที่ดี ต่างคนต่างคิดตรงกัน คิดเหมือนกัน มันเป็นไพ่ของความมั่นคง มันเป็นไพ่ของการที่บางคนน่ะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง ใช้เหตุและผลในการตัดสินใจ คุณเหมือนกันค่ะ คุณเป็นคนเหมือนกัน ก็มีความเป็นคู่กันนะคะ มีความเป็นคู่กันสูงมาก เนื้อคู่อะค่ะ คนเรามันคู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันหรอก แต่ที่เท่าที่เห็นเนี่ย คุณสองคนถ้าสมมติว่า หยิบจับธุรกิจอะไรร่วมกัน หรือทำอะไรร่วมกันน่ะ รวยนะ รวย ถ้าไปในทิศทางเดียวกัน รวย คนหนึ่งมีอีโก้ก็จริง คนหนึ่งต่อให้แบบ มีอีโก้แค่ไหน <coughs> ขออภัยค่ะ ต่อให้มีอีโก้แค่ไหนนะคะ ก็จะต้องยอมให้สตรีที่เทียบเท่าตนเองอยู่ดี เพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนที่มีความอบอ้อมอารีนะ คุณครบเครื่องค่ะ คุณเป็นทั้งมนุษย์แม่นะ เป็นรักสรรพสัตว์ทั้งปวง <laughs> นะ เป็นทรงประมาณนี้เลยนะ โบเป็นคนที่บรรยายอะไรยาวๆไม่เก่ง แต่ว่าโบชอบแบบสื่อสารที่แบบว่าให้มันรู้เรื่องอะ ก็คือมันก็มีความเป็นคู่กันอะ ถ้าอยู่ด้วยกันคือรวยอะค่ะ แสดงว่าในหัวคุณทั้งคู่เนี่ย มันมีเหตุและผลหมดเลยอะ คนนึงก็อยากอธิบาย คนนึงแบบทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้คนคนนึง แต่อีกคนคนนึงอะ เลือกที่จะแบบว่าโอเค รู้อยู่แล้ว แต่ไม่ได้แบบแสดงอะไรออก รู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบไหน ต่อไปมันจะต้องเป็นแบบไหน ถ้าเขามาแบบนี้จะต้องเป็นยังไง ถ้าเขา action แบบนี้ก็คือเขาหมายความว่าอะไร อะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยเลือกที่จะนิ่ง บางสิ่งบางอย่างคุณก็ปล่อยผ่านนะ ไม่อยากรับรู้อะ ไม่อยากรับรู้ คือรู้ว่าตอนเนี้ยเอาคุยกันก็โอเคแล้ว แต่หลายๆเรื่องไม่ต้องมาอธิบายหรอก มันรำคาญ มันเป็น energy ด้านลบ ฉันไม่อยากตามเธอ ฉันไม่อยากอะไรใดๆทั้งนั้น ฉันอยากใช้ชีวิต แล้วฉันรู้ว่า ถ้าวันนี้ฉันรักเธอ ฉันชอบเธอ หรืออะไรใดๆ ฉันอยากอยู่ในชีวิตเธอ ฉันจะพิสูจน์ให้เธอ ฉันแสดงออกให้เธอเห็นเอง แค่นั้นเอง คุณเป็นคนไม่พูดเยอะ คุณอาจจะพูดไปแล้ว พูดเยอะแล้ว แต่ตอนนี้คุณไม่พูดเยอะแล้ว คุณน่าจะเป็นคนที่แสดงออกให้เขาเห็น เขาเองก็กำลังปรับอยู่นะคะ <laughs> ถ้าเกิดว่า ไม่รู้แหละมันมีในลักษณะของคนที่ถูกควบคุมด้วยคนคนหนึ่งอาจจะหมายความว่าคนคนนี้เขา จะมีคู่หรือไม่มีคู่ก็ได้นะคะปัญหาในชีวิตเขาหนึ่งอาจจะหมายถึงว่าปัญหา เคสมือที่สาม คนเก่าเคสคนเก่าได้เคสการเงินได้เคสการงานได้ที่ตอนนี้เขากำลัง มีภาวะที่จะต้องแบบควบคุมและ control ให้มันแบบ balance ในชีวิตนะคะอาจจะเป็นในลักษณะนี้ก็ได้อ่ะทีนี้ขอดูบทสรุปเคลียร์นิดนึง นะคะอ่ะ โบเห็นดูดิโบเห็นคนสองคนเนี่ยคือคุณทั้งคู่มีความเหมือนกันน่ะ พอต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างแบบไม่โอเคแล้วอะคือทำไมคุณไม่คุยกันล่ะทำไมคุณไม่แบบพูดทำไมคุณแบบ ไปโฟกัสที่เหตุและผลจนเกินไปเนาะเนี่ยเห็นไหม คุณกับเขามีความแบบขี้น้อยใจเหมือนกันด้วย <laughs> นะแข็งนอกอ่อนในคุณทั้งคู่แข็งนอกอ่อนในเหมือนกันเลยนะ ถ้าเขา action มาแบบนิ่งเฉยแบบไม่ได้อะไรใดๆคุณก็จะแบบโอเคไม่เป็นไรฉันก็ ไปใช้ชีวิตของฉันเจ้าจะมีความแบบน้อยอกน้อยใจเหมือนกันเขาก็จะน้อยใจคุณเหมือนกันถ้าเกิดว่าคุณนิ่งอยู่อย่างเงี้ย แข็งนอกอ่อนในทั้งคู่เลยค่ะคุณเป็นคนแข็งนอกอ่อนในเป็นคนใจดีทั้งคู่เลยนะมีความรักให้กันแหละแต่ว่ารู้อยู่แล้วว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยเหมือนมันมีคนใดคนหนึ่งที่ มันไม่ใช่คนใดคนหนึ่งหรอกทั้งคู่เลยไม่ action เข้าหากันไม่พูดไม่บอกอ่ะคนนี้รักแต่ไม่บอกว่ารัก คนนี้ก็รักก็ไม่บอกว่ารักก็อ้อมหน้าอ้อมหลังอ้อมไปอ้อมมาอีกคนนึงถามว่าชอบไหมอีกคนนึงก็จะตอบว่า ก็ชอบแหละแต่นู่นแต่นั่นแต่นี่ นึกภาพออกใช่ไหมคะก็ชอบแหละแต่นั่นแต่นู่นแต่นี่อยากเจอไหมอีกคนนึงบอกอยากเจอมากอีกคนนึงจะพูดแบบว่า ก็อยากเจอแหละแต่นั่นแต่นู่นแต่นี่ ทั้งที่อยากเจอนะคือการที่แบบอยากเจอกันก็บอกว่าอยากเจอกันนัดกันจบ ไม่ต้องมีแต่ ชอบกันก็บอกว่าชอบกันโอเคไปต่ออ่ะแค่นั้นจบไม่ต้องมีคำว่าแต่ คบกันโอเค ก็บอกว่าโอเคเราคบกันนะเราเป็นสถานะนี้นะ แต่ไม่มีใครพูดมันก็เลยไม่ได้อะไรใดๆสักทีมันก็เลยเกิดความแบบน้อยอกน้อยใจเหมือนกันทั้งคู่ค่ะความสัมพันธ์ในครั้งนี้คร่าวๆเลยนะคะคุณทั้งคู่อะค่ะ จะมีการ เงียบไป เพียงเพราะว่า ทั้งคู่ไม่ action อะไรเข้าหากันเลยเพราะต่างคนต่างคิดว่า ไม่โอเคต่อกันแล้วมั้งหรือแบบ ต่างคนต่างยุ่งมั้ง ยุ่งมากๆมั้ง มีเหตุผลมั้งว่าทำไมคือคิดในแง่ดีอะโบว่าบางคนก็คิดในแง่ดีว่า ที่เขาเงียบไปหรือเขาไม่ค่อยคุยกับเรา หรือว่าที่ไม่เหมือนเดิม เพราะว่าเขายุ่งมั้ง เขาเหนื่อยมากมั้ง เขาอันนั้นมั้ง อันนี้มั้ง มันก็เลยไม่ได้คุยกันสักที เหมือนรอกันไปรอกันมาค่ะ ก็เลยไม่ได้คุยกันสักทีนะคะ น่าจะเป็นในลักษณะนี้ เพราะว่าหน้าไพ่ออกมาชัดเจนว่าคุณกับเขามีความเหมือนกัน ก็ไม่รู้จะเหมือนกันไปไหน บางครั้งบางทีคนเหมือนกันน่ะ มันเข้าใจกันก็จริงแต่ว่า มันเข้าใจกันจนแบบว่ามันจะไม่เป็นแฟนกันน่ะ มันจะเป็นเพื่อนกันแทน นะ <laughs> มันจะเป็นเพื่อนกันแทนนะ มันจะเป็นคนคนเดียวกัน แล้วมันจะเป็นเพื่อนกันแทน บางครั้งบางทีมันก็ต้องมีความต่าง ต้องมีการแบบ ถ้าอันนี้แบบ คนนี้มันเยอะไป คนนี้ก็ผ่อนให้มันแบบ ไม่ดูแบบเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือคำแนะนำนะคะ ก็ลองฟังดูในส่วนนี้โบไม่รู้ว่ามันตรงกับใครนะคะ แต่ที่แน่ๆโบก็แอบคิดว่า ทำไมมันเหมือนฉันจังเลย <laughs> นะ ก็ประมาณนี้ลองฟังในส่วนนี้ดูนะคะ ยังไงแล้วก็ลองไปปรับไปใช้ดูนะคะ ก็ขอให้พลังงานหน้าไพ่เนี้ยมันไปสะกิดใจคุณแล้วสามารถแบบไปปรับไปใช้ได้เนาะ แต่ใดๆแล้วมันเป็นดวงรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงเจาะดวงใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูต่อจากนี้ หรืออยากรู้ว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นของฉันจริงๆหรือเปล่าแล้ว มันจะยังไงต่อ แล้วใครที่แบบดูแล้วมีความรู้สึกเอ๊ะอยากจะดูต่อก็แอดไลน์ ID นะคะ ดูเป็นการส่วนตัวที่ด้วย LINE ID ที่อยู่ด้านล่างนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ